อยากพูดอะไรถึงแฟนๆไหมครับ
โอ้ จริงนะอยากไล่ขอบคุณเลยดีกว่าแบบ
ได้เลย
ตั้งแต่แบบเอ้ยขำอะไร <laughs> ขอบคุณอย่างแรกเลยครับขอบคุณ GMMTV ครับ ที่ ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้เกิดขึ้นครับที่ทำให้ตัวละครอย่างพวกเราได้มีชีวิต ในซีรีส์นะครับ ขอบคุณพี่ถาที่ให้โอกาส ผมแล้วก็เพื่อนๆทุกคนครับได้ ในทำในสิ่งที่ชอบ แล้วก็ได้แสดงความสามารถให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ต่อมาครับพี่ออฟผู้กำกับครับขอเสียงตบมือให้พี่ออฟสักทีได้ไหมครับ คือพี่ออฟนี่คือ ผมเขาคือศูนย์กลางแบบ คือทั้งหมดของเรื่องนี้คือ เขาคือทุกอย่างจริงๆทั้งผู้กำกับ ทั้งสำหรับผมเขาเป็นเพื่อน สำหรับ ผมเขาเป็นพ่อ ซึ่งเขาอาจจะไม่อยากเป็นก็ตามนะครับ แต่ผมก็มองเขาเป็นพ่อ สอนหลายอย่างมากในการใช้ชีวิตของผมแล้วก็ สอนเกี่ยวกับการทำงานของผมทั้งหมดในวงการบันเทิง ต่อมาครับ ขอบคุณ ป้ากับแม่ครับ ที่ ไม่รู้อยู่ตรงไหนเหมือนกันนะครับแต่ หวังว่าเขาจะดูผมอยู่เหมือนเดิมเหมือนทุกๆครั้งที่ผมขึ้นคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยครับ ผม ดีใจมากๆที่ ผมได้โชว์ให้เขาเห็นว่าผมทำอะไรได้บ้าง คือช่วงหลังๆมันมี หลายๆอย่างที่มันหนักมากสำหรับผม แต่ละวันมันยากมากๆกว่าจะผ่านมันไปบางวันอาจจะง่ายบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมเป็นคนติดบ้านมากผมเป็นคนติดบ้านมากแล้วก็ ตอนนี้ออกมาอยู่เพื่อที่จะทำงานให้มันสะดวกขึ้น มันมีสิ่งหนึ่งที่แบบมันรู้สึกว่า เวลาเรากลับไปบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาพี่สาวน้องสาวเล่าเรื่องอะไรให้ผมฟังเงี้ยครับ บางทีเรื่องนั้นมันผ่านไปเดือนหนึ่งแล้วครับ แล้วผมเพิ่งรู้คือมันเป็นเรื่องสนุกสนุกทั่วไปนี่แหละครับแต่ว่า จากที่ผมเคยอยู่บ้านผมจะรู้ทุกอย่างอะไรเงี้ยกลายเป็นคนสุดท้ายที่รู้บางทีผมก็รู้สึกว่ามันยากเหลือเกินในการที่ต้องออกมาทำงานอะไรเงี้ย ก็เลยอยากบอกป๊ากับแม่ว่าแบบ รอหน่อยนะแบบ อีกไม่นานหรอกแบบ จะทำให้สำเร็จให้ได้แล้วก็ จะทำให้ภูมิใจที่สุดที่แบบ ที่มาร์คเป็นลูก
ได้
ครับ
อ๋อโทษครับ